วันนี้เราจะมาหาของกินที่ตลาดมีนช่วงเย็นนะคะ แต่ว่าลานจอดรถตลาดมีนช่วงเย็นคือแน่นมากๆ เราก็เลยจอดรถที่ตลาดมีนเก่า แล้วเราก็ข้ามถนนไปนะคะ ถ้าเกิดมารถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเดินลงมาก็จะเจอตลาดจตุจักรสองก่อน แล้วก็เดินมาข้างหน้าอีกนิดนึงก็จะเป็นตลาดมีนนะช่วงเย็นเขาจะปิดถนนแล้วก็มีร้านค้ามาตั้งเรียงกันเต็มซอยเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินดูว่ามีอะไรสักหนึ่งรอบแล้วเราค่อยซื้อชิมนะคะ ไป เดินไปแล้วก็เดินกลับ โอ้น่ากิน ว้าว ผมจะกินนี่แหละ โอ้ดีดี
ค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
ต้ม
ต้องล้างมือเหรอ ต้องล้างมือแหละ เขาบอกว่าถ้าล้างตอนนี้จะไม่ว่าฉันแบบจะไม่ต้องล้างมือ
โอ้ข้างในทรงเครื่องค่ะสวัสดีขออนุญาตนะคะ อันนี้คือเจ็ดสิบเก้าบาท
ไม่ถ่ายได้ไหมคะน้ำเปล่า เนื้อวัวไส้วัวน้ำพริกหนุ่มข้าวซอยเนื้อซอยไก่
แล้วเขาก็จะกินเหมือนบาง เขาจะมีสี่แถวนะ แถวกลางนี่ก็จะหันหลังชนกัน เพราะฉะนั้นก็จะเดินวนเป็นวงกลมได้นะคะ ที่เล็งไว้ตอนนี้อยากกินข้าวซอย สเต็กเนื้อ แล้วก็พวกเนื้อพวงเนอะ แล้วก็ของทอดกรอบๆเอาเกี๊ยวคลาสสามสิบค่ะ
นี่มีอะไรนี่นะคะ
แล้วก็สองไม้นั่นค่ะ
ไม้นะคะราดหรือแยกจ้า
แยกค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ไม้ละสิบสามสิบไส้กรอกแดง <laughs> โอ้ไม่ใช่ทอดธรรมดานะคะ ทอดแล้วก็ชุบแป้งเข้าไปอีกนะ ชิมเปล่าๆก่อน อืม อืม ลูกชิ้นนะคะ ต้องชิมให้ดูด้วยเหรอ อ๋อ เราจะชิมน้ำจิ้ม ชิม อืม มันไม่กรอบเลย อืม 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 แต่มันก็ยังอร่อยนะ ยังอร่อยอยู่ดี ไส้กรอกแดงอ่ะโอเค เพราะว่าเขายังมีความกรอบอยู่นะคะ แต่ว่าลูกชิ้นเนี่ยไม่ค่อยกรอบแล้วนะ น่าจะอยู่ที่ความกรอบมากกว่า คุณภาพลูกชิ้นก็ทั่วไปมาตรฐาน น้ำจิ้มก็จะเป็น หวานเปรี้ยว เผ็ดพริกอ่อนๆ ข้าวผัดปูเยาวราชนะคะ กล่องละห้าสิบบาท อืม ข้าวผัดปูนะคะ หอมไข่ รสหวานอมเค็มอ่อนๆกำลังดีเลย บีบมะนาวนิดนึงก็อร่อยแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ให้น้ำปลาพริกมานะ อืม ก็จะไม่มีความเผ็ด แต่ว่า เม็ดข้าวคือนุ่มร่วนดีมากเลย ไม่ได้กลิ่นหอมกระทะชัด แต่ว่าถือว่าเป็นข้าวผัดที่อร่อยเลยแหละ เขาจะผัดไข่กับข้าวก่อน แล้วค่อยโรยเนื้อปูไว้ข้างบนนะคะ ดี ชอบมาก เจ๋ง ไข่เต่ามันม่วง ยี่สิบบาท กรอบ อร่อย สุดยอด แฮปปี้ กรอบทนกรอบนาน กินเพลินสุดๆ แนะนำค่ะ ชอบมากอ่ะ ฉันกินให้หมดเลยได้ไหม
กินอย่างอื่นก่อน
อย่ากินหมดนะ เก็บไว้ให้ฉันด้วยเนาะ โอเค ต่อมา ข้าวซอยเนื้อ ร้านอารีนา เดินผ่านหลายรอบมากเพราะว่า ไม่เห็นมีคนซื้อเลย ฉันก็แบบหวั่นใจ ชิ้นนี้เป็นเนื้อติดเอ็น ติดมัน อื้อฮือ อืม ข้าวซอยเนื้อคือดีมาก เจ็ดสิบ บาทนะคะ น้ำแกงเนี่ยจะรสเค็มอมหวานอ่อนๆ แล้วก็หอมเครื่องเทศเข้มข้นเลย อันนี้ขนาดกินเปล่าๆนะ ยังไม่ได้คลุกเครื่องทั้งหมดนะ เขาจะให้ผักดอง หอมแดงซอย พริกผัด แล้วก็น้ำมะนาวมานะคะ เออ มะนาว บีบน้ำเอาเอง แล้วก็มีกรอบๆ ใส่ทุกอย่างรวมกัน เด็ด เจ๋ง เจ็ดสิบ บาท ถือว่าสมราคาเนอะ ราคาเหมือนจะสูง แต่ว่าก็ ก็มันเป็นเนื้ออะ อืมๆๆ มิน่าที่ไม่มีคนซื้ออาจจะเป็นเพราะว่าราคามันสูง ใช่ ของคนอื่นเขาก็จะเป็นเนื้อย่างเป็นไม้ๆ เป็นอะไรแบบนี้ สามสิบสี่สิบ แต่ว่าเขาก็จะมีทั้งไก่แล้วก็เนื้อด้วยนะคะ ซื้อได้นะ อร่อย
รับอะไรดีจ้าของชิ้นยี่ห้าจ้ะพี่
มันคละกันได้หมดเลยเหรอ
ทานได้หมดเลย
เอาโกโก้หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะได้เลยโกโก้กับอะไรดีจ้า
สังขยาชาไทย
ได้เลยโกโก้เป็น dark โกโก้นะคะขมเลยนะ
โอ้
แจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาว่าแม่ค้าทานไม่ได้เลย
ดีค่ะ <laughs>
ได้ค่ะชาไทยเนาะ
จ้ะ
เจ๊รับอะไรดีสองชิ้นยี่ห้าเจ๊ยี่ห้าครับขอบคุณนะคะ
อันนี้มาดูไส้กันว่าเป็นยังไงนะคะ จะทะลักไหมนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก โอ้ ไม่ทะลัก <laughs> ไส้มันไม่ทะลักอ่ะ มันไม่ได้เยิ้มอย่างที่คิดอ่ะ อ่ะ งั้นก็ชิม นะ แต่แม่ค้าน่ารัก อ่ะ อืม ตัวไส้ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อคัสตาร์ดนะคะ ที่มีกลิ่นชาไทยนะ ความเข้มข้นก็ตามราคา ต่อมาอันนี้เป็นโกโก้นะคะ แม่ค้าบอกว่าเป็น dark โกโก้นะ มันก็จะขมๆนิดนึงเนาะ จากประสบการณ์แล้ว ผงโกโก้อาจจะทำให้สำลักได้ อู้ แต่มันนุ่มจริงๆนะเนี่ย ว้าว นุ่มไปไหนอ่ะ จับแล้วยวบมากเลยอ่ะ อ่ะ ชิม เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ค่ะ อืม อืม ขมจริงๆนะ อืม อืม อืมๆๆ ผงโกโก้ที่โรยเนี่ย ขมจริงๆค่ะ จะไม่มีความหวานมาเลยนะ โอ้ อันนี้ก็น่ากิน แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ เอออยากกิน ผลไม้เหรอ ขายอะไรขายยำแหนม ขนม อ๋อเหรอ น่ารักจัง ย่างย่าง และค่ะ สารเลงเอาไว้
เนื้อสวรรค์เหรอ
หมดเร็วมากฮะ
ใช่ใช่ครับหมดเร็วอยู่
น่ะ เนื้อพวงที่เราเล็งไว้ไปไปมามานะคะ เกือบหมด เนื้อสวรรค์หมดแล้ว ยังเหลือเนื้อพวงสี่พวงห้าสิบนะคะข้าวเหนียวข้าวเหนียวอะไรก็หมดเลย ต้องมาขอซื้อร้านไก่ทอดแยก ร้านเนื้อพวงที่อยู่ตรงข้ามกับร้านข้าวเหนียวทุเรียน เป็นร้านเดียวกัน อืม เขาจะมีอันนี้เนาะขนุนยัดไส้ข้าวเหนียวอ่ะ
ใช่ ยัดไส้
เออเออน่ากินอยู่
แน่จริงเอาปลาหมึกยัดไส้ดิ
แน่จริง
เออ
<laughs> ท้าทายเหรอท้าทาย
เอาตูป้าตูป้าตูป้าตูตรงอ่ะ
ไม่ใช่ เออ บอกเขาดิอยากกินครับ แต่ว่าวันนี้เดอะเบสขอยกให้ข้าวซอยเนื้อ ร้านอารีนานะคะ พี่เนตชื่นชอบมาก เนื้อหอมชิ้นใหญ่ ข้าวซอยเครื่องแกงหอมเข้มข้น แล้วข้าวผัดปูก็เด็ดจริงนะ อืม หอมกลิ่นกระทะอ่อนๆ เม็ดนุ่มร่วนนะคะ หอมไข่ด้วย ไข่เต่า <laughs> ยี่สิบบาท ร้านจะเปิดช่วงเย็นนะคะ ประมาณสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเจ็ดถุงค่ะ
เจ็ดครับเจ็ด
ห้าสี่ ซื้อโรตีอยุธยาที่มีนบุรี สี่สิบบาท เดี๋ยวเราจะเดินกลับข้ามไปตลาดเก่านะคะสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย